สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XSIX Hunter นะครับวันนี้ก็กลับมาแล้วกับสมาชิกเงามายาหมายเลขหนึ่งครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโนบุนากะฮาซามะครับโนบุนากะนั้นเป็นสมาชิกเงามายาเพียงคนเดียวที่ใช้อาวุธดาบยาวนะครับเพียวๆเลยแน่นอนว่ามีสมาชิกคนอื่นที่ใช้อาวุธประเภทดาบอยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นพวกเฟตันแต่พวกนั้นจะเป็นดาบล่ม ซึ่งถ้าเป็นสายซามูไรโดยแท้เนี่ยก็จะมีโนบุนากะนี่แหละครับคนเดียวเลยการแต่งตัวของโนบุนากะก็ยังใส่ชุดเหมือนพวกซามูไรด้วยนะโนบุนากะฮาซามะนะครับเป็นสมาชิกเงามายาตั้งแต่รุ่นก่อตั้งนะครับแล้วก็มีหมายเลขหนึ่งโนบุนากะนั้นปรากฏตัวออกมาในมังงะตอนที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับแล้วก็จะมีในอนิเมะตอนที่ สี่สิบเอ็ด กับ ห้าสิบเอ็ด นั่นเองก็จะเป็นช่วงที่คุโรโร่เรียกรวมพลที่จะไปบุกงานประมูลที่ยอร์กชินนั่นแหละครับฉากการปรากฏตัวของเขาเนี่ย ฉากแรกเลยก็มีการกระทบกระทั่งกับแฟรงคินนะ และช่วงที่อุโบกินโดนคุราปิก้าจับตัวไปนะครับพวกเงามายาก็ได้ติดตามแล้วก็ไปช่วยเหลือออกมาได้โนบุนากะก็เป็นหนึ่งคนในนั้นด้วยนะครับต่อมาหลังจากการสูญเสียเพื่อนรักอย่างอุโบกินไปโนบุนากะนั้นทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะตามหาเจ้ามือโซ่ครับมาเป็นเพียงเบาะแสเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคนที่สังหารอุโบกินที่มาเนี่ยก็คืออุโบกินกับโนบุนากะจะเป็นคนที่จับคู่ลุยด้วยกันเสมอมาครับเขาก็เลยมีความสนิทสนมกันเป็นอย่างมากโนบุนากะกับมาจิได้ทำการปลอมตัวแล้วก็หลอกล่อนะครับให้เป้าหมายนั้นปรากฏตัวออกมาแต่กลับกลายเป็นว่ากรกับคิรัวครับหลงกลไปสะกดรอยตามสองคนนี้สุดท้ายจับพลัดจับผลูก็โดนพวกฟิงค์สะกดรอยตามลับหลังอีกทีนึงแล้วก็โดนจับตัวได้ต่อมานะครับพวกกรกับคิรัวก็โดนพวกงามายาจับไปไว้ที่ลังนะและโนบุนากะนี่แหละครับเป็นคนที่ถูกใจกรเป็นอย่างมากเขาอยากจะได้กรเนี่ยมาแทนอุโบกินก็จะทำการฝากฝังทั้งกรและก็คิรัวนะครับให้เข้าเป็นสมาชิกเงามายาทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอคุโรโร่กลับมาครับแล้วก็ ค่อยถามกับคุโรโร่อีกทีว่าจะอนุญาตหรือเปล่าแต่ก่อนที่คุโรโร่จะกลับมาเนี่ยสมาชิกในแก๊งก็ไม่มีใครเห็นด้วยนะโนบุนากะเลยต้องรับหน้าที่เป็นคนเฝ้ายามพวกกรกับคิรัวแต่เพียงผู้เดียวสุดท้ายพวกกรกับคิรัวก็หลบหนีไปได้นะครับต่อมานะครับโนบุนากะนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามที่จะล้างแค้นให้กับอุโบกินนะครับจนไม่สนคำสั่งของคุโรโร่ แล้วก็ระแวงด้วยว่าฮิโซกะเนี่ยเป็น spy นะครับที่ขายบรรดาพวกพ้องให้กับเจ้ามือโซ่จากคำทำนายนั่นแหละในช่วงเวลานี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงที่เกือบจะได้เห็นโนบุนากะได้ดวลกับฮิโซกะตัวต่อตัวแล้วนะ แต่คุโรโร่ก็เข้ามาขัดขวางซะก่อน ต่อมาเรามาดูความสามารถของโนบุนากะกันดีกว่านะครับ ก็จะมีเน้นอยู่ในสายเสริมพลังนะครับ แน่นอนว่าโนบุนากะนั้นแทบที่จะยังไม่ได้โชว์ของสักเท่าไหร่ แต่เท่าที่เห็นเนี่ยที่เขาโชว์มาแล้วก็จะมีการใช้เอ็นนะครับเป็นวงกลมรอบตัวเลย ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับที่เข้ามาสัมผัสกับเอ็นของเขาเนี่ยเขาเคลมไว้เลยว่าเขาจะสามารถฟันได้แบบไม่พลาดเป้าครับ ในรัศมีที่ระยะที่ดาบมันฟันถึงอ่ะแต่เอ็นของโนบุนากะเนี่ยไม่ได้กว้างมากนะ เขาจะปล่อยเอ็นเป็นวงกลมได้แค่ระยะที่ดาบฟันถึง และโนบุนากะนี่แหละถูกยกย่องว่าเป็นคนที่ต่อสู้ตัวต่อตัวได้ดีมากนะ น่าจะมาจากความสามารถของเขาแหละครับ แล้วก็จากทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่แปลกเลยนะที่โนบุนากะจะเป็นแนวหน้าขาลุยอีกหนึ่งคนครับ รูปแบบการต่อสู้ที่เห็นมาโนบุนากะน่าจะเป็นแนวตั้งรับซะมากกว่าครับ เรียกว่าถ้าเขาตั้งรับก็จะมีประสิทธิภาพในการต่อสู้ได้ดีมาก แต่ถ้าโนบุนากะจำเป็นจะต้องบุกเข้าไปเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ ต่อมาเรามาดูอันดับงัดข้อนะครับ โนบุนากะถือว่าอยู่อันดับไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ครับ อยู่อันดับเก้า เขาจะแพ้พวกโบโนเลนอฟด้วยนะ ชนะบรรดาพวกชาแนกอะไรพวกนี้ อันดับเก้าเนี่ยจะดูว่าอยู่ท้ายๆซะด้วยซ้ำ แต่ถึงจะเห็นว่าโนบุนากะนั้นอยู่อันดับเก้าเนี่ย แต่เขาก็ไม่ได้อ่อนแอเลยนะครับ ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายเนี่ยเรียกว่าก็หาคนเอาลงยากอยู่ครับ ช่วงที่ออกไล่ล่าคุราปิก้านะครับ คุโรโร่จัดทีมขึ้นมาโนบุนากะก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ได้เข้าร่วมทีม และข้อมูลล่าสุดนะครับ โนบุนากะนั้นยังมีชีวิตอยู่นะ ก็ได้ร่วมเดินทางขึ้นเรือวาฬดำนะครับ เพื่อตามหาฮิโซกะอยู่บนเรือวาฬดำ ณ ปัจจุบัน สามเก้าศูนย์ เนี่ย โนบุนากะเดินทางไปกับเฟตันแล้วก็ฟิงค์ครับ ไปเอาดาบที่โกดัง แล้วก็ได้พูดคุยเจรจากับพวกมาเฟียครับ ทำข้อตกลงร่วมกันนั่นเองก็เคยเล่าไปแล้วเนาะตรงจุดนี้ เราไปหาอ่านกันได้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบโนบุนากะนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีนิสัยตรงไปตรงมาดี แล้วก็มีเหตุผลพอควรนะ รักพวกพ้องด้วยครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าข้อมูลของโนบุนากะนั้นก็ยังเปิดเผยออกมาได้แค่นิดหน่อยแค่นั้นเอง จากที่เล่าเล่ามาเนี่ยก็น่าจะหมดแล้วนะ ส่วนถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวจะมาว่ากันอีกทีแล้วกันสำหรับวันนี้ ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ